ไอออนไปส่งเขาหน่อยน้อง
ที่ไหนครับพี่
เอ่อไป ไปที่ไหนก็ได้ค่ะอยากไปด้วยอ่ะ
ฮะ พี่เป็นเจ้าของรถพี่ก็ไปส่งเขาสิ
<laughs>
หน้าหนูไม่สวยเหรอ
หน้าหนูไม่สวยเหรอคะ
ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับไปครับที่ไหนครับ
สัตว์หน้าโดนแบนมากเลยกูเนี่ย ปิดตาดิทุกคน
อ่ะโอ้โห โห มองเธอแล้วใจเต้นตุบตับ ลองลองไปถ่ายอาวุธดูไหมครับ
อะไรนะมันไม่มีหน้ากากเจสันกูมีเหรอวะ
น่าจะอยู่ในตู้ครับมีมีบัตรประกันไว้ไปลองเอาออกมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้มันอยู่ในเมนูแอดมินยังใช้ไม่ได้ไปหาพี่โนมให้กูหน่อยใครมีอ่ะบอกเอ็กก็ได้ใครใครแอดมินอ่ะ
น่าจะอยู่ในตู้นี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้
อ๋อตอนกูมางานประมูลชัวร์เลย
เดี๋ยวผมโทรตามแป๊บนึง
มึงว่าถ้ากูไปยืนอยู่ที่กลาดอ่ะมันจะมีใครสนใจกูได้แล้วกูได้แล้วมึงว่าถ้าถ้ากูไปยืนอยู่ที่กลาดจะมีใครทักกูปะ
เอ่อ ผมว่าน่ารักอย่างเงี้ยยังไงก็มีคนเข้าหา
พี่คะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิ
<laughs> ครับ
พูดดิพี่คะ
พี่คะ
อะ
ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ใส่วางดิใส่ดิใส่ดิใส่ข้างขวาข้างขวา
ฮัลโหลครับ
บอกบอกไปส่งหน่อยดิ
อืม
บอกไปส่งหน่อย
ฮัลโหลครับ
ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
ไอออนไปส่งเขาหน่อยน้อง
ที่ไหนครับพี่
เอ่อไป ไปที่ไหนก็ได้ค่ะอยากไปด้วยอ่ะ
ฮะ พี่เป็นเจ้าของรถพี่ก็ไปส่งเขาสิ
<laughs>
หน้าหนูไม่สวยเหรอพูด
หน้าหนูไม่สวยเหรอคะ
ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ครับผมงั้นเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับไปครับที่ไหนครับ
ไปไหนก็ได้ค่ะอยากนั่งไปด้วยอ่ะ
สู้ๆพี่ขับรถดี
พอดีผมจะไปไอ้นี่กับน้องครับไปไปจกปูนะครับ
<laughs>
ไปเดี๋ยวหนูไปจกปูนด้วยก็ได้ค่ะ
ไอออนไอออนแล้ว
ไอตีเข้ามาหนึ่งจุดศูนย์ปะ
อะไรพี่
แล้วมึงจกปูนไงเนี่ยน้อง
เดี๋ยวกูสตรีมตัวใดตี
อ๋อพี่ไปก่อนเลยได้เดี๋ยวผมไปหาอะไรทำ
เอาดีๆ
ทำไมอ่ะ
ไอตีมันเข้าไอ้เหี้ย
ไปจกปูนด้วยกันไหม
อ๋อมันจบได้แค่สองคนพี่ถึงนั้นอ่ะ
บอกไปส่งกระดาษกันได้ไปส่งกระดาษ
ไปไปส่งหนูกะหลาดก็ได้ค่ะพี่
กระดาษอาตีกระดาษอาตี
ได้ครับที่ไหนครับ
กะหลาดอาติค่ะ
กะลาติโอเคครับ
ถามเดี๋ยวชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อลีครับชื่อลี ชื่อลีครับลีอเมมิยะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู thank you thank you
ฮะ โอเคครับ
เขาบอกว่ามึงไม่สวยอะไรหรอ
ใช่เหรอ
เออ
หน้ากูดูดีแล้วนะ ดูดีแล้วด้วยเฮีย ไอติมาเหรอ เชื่อเดี๋ยวไปดูดิ ไอติอยู่เหรอ ถ้าไอติมานี่คือต้องแต่งตัวดูดีเลยนะ เดี๋ยวมึงต้องทำเสียงให้แบบว่าไอ้นี่หน่อยนะถ้าไอ้เหี้ยติมา
เออมันจำเราได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันจำเสียงเขาได้อยู่เลย
มัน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 จำเสียงไม่ได้มึงพูดถ้ามึงพูดปกติมันจำเสียงไม่ได้นี่ไงมันมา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 มึงต้องแต่งตัวน่ารักน่ารักก่อนเดี๋ยวนะ มึงแต่งตัวน่ารักน่ารัก มึงแต่งตัวน่ารัก ต้องแต่งตัวน่ารักน่ารักก่อน
ต้องดัดเสียงมาหรือเสียงปกติ
ต้อง ไอ้เหี้ยแล้วมันแต่งตัวยังไงวะให้มันน่ารักอะรัก
<laughs> อันนี้มึงน่ารักแล้วเหรอ เอาหนวดออก
ไม่จะกินต้องสามสี่ปะ
เอานะเอาหนวดออก ที่มึงไม่น่ารักแล้วเพราะมึงมีหนวด
ทำไมมันเหี้ยจังอะไอ้สัตว์ต้องเปลี่ยนผมปะ
เอาเป็น ใช่ แม่หนอกมั้งแบบตีมันชอบแบบผู้หญิงมัดแกะใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยดูดีแล้วที่รักอะไร
มัดแกะมัดแกะเออแบบเอ้ยนั่นแกะแกะเปียเมื่อกี้แกะเปีย
เนี่ยเหรอเด้อ
อีกอันนึงแกะเปียที่มันเป็นเปียเปียยาวๆเมื่อกี้อะ
เนี่ยเหรอ
อีก อีก เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ได้อันเมื่อกี้เออเปลี่ยนสีผมเลย อันเมื่อกี้เออ
สีอะไร
น้ำตาลน้ำตาล
อ่ะสีเขียวไหมจะได้คู่กับมัน
มันดูพิรุธไหม
ใช่เหรอ
เออน้ำตาลน้ำตาล
เนี่ย อันนี้ไหม
ได้ได้
แล้วแต่งตัวใหม่ แต่งแต่แต่งตัวแบบไหนดิดูดิ
แบบสายเดี่ยวเสียวหลุด
ใช่เหรอ
เออ
เสื้อมันมีเยอะอะ นี่เหรอแบบนี้เหรอ
นี่นี่ประมาณนี้ก็ได้โชว์โชว์เนื้อโชว์หนังหน่อย
เนี่ยเหรอ
เออ
นี่ไหม
ไม่ไม่มันหมดไอ้นี่แล้วที่รักคริสต์มาส
ไอ้เหี้ยช่องกูโดนแบนแน่นอนเลยวะแป๊บนึง ปิดจอก่อนไอ้สัตว์ จากชุดนี้มันไม่ได้มันบั๊กกันดูดิ
งั้นก็ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนดิ
ต้องเอาเสื้อปิดดิเอาเสื้อปิดหน่อยอ่ะกูรอยสักกูกูขี้เกียจไปสักเพิ่ม
อ่าเชื่อเสื้อเสื้อเชอรี่เมื่อกี้ไง
นี่ไหมนี่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่อีกอันนึงเอออันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้น่ารัก
กางเกงอ่ะ
กางเกงขาสั้นไปประมาณเลขหนึ่งเลขสองอ่ะมันจะอยู่แรกๆเลยค่ะพี่ อืม เออเอออันนี้อันนี้อันนี้ขาเล็กดีเออเอออันนี้ขาเล็ก
อันเนี้ย อันเนี้ยอันนี้นะ
เออ ถุงมืออะใส่ทำไมอะ
เออไม่เป็นไรหรอกแต่เพื่อ มันอยู่ไหนวะ
ผมผมที่รักเหมือนขึ้นลาเลยอะ
เออกูเปิด stream ดูก่อนไอ้เชี่ยมันนั่งกับทีซีดิ มันนั่งอยู่กับฮอดิ
เป็นผู้มีส่งครับ
ครับผม
พี่แฟรงค์ทำอะไรพี่ ใจเย็นพี่ชาย
มันขับหรือว่าใครขับปะวันนึง
สักครู่นะครับ
กูใส่ชุดนี้ออกไปเล่นได้ปะ
อะไรนะ
เรียกพี่แฟงดิเรียกพี่แฟงดิ
ได้ป่าวะมิน
อะไรนะ
กูใส่ชุดคุกออกไปเล่นได้ไหม
พี่แฟรงค์
ไม่รู้อ่ะ
พูดไกลๆพูดดังๆหน่อย
ฮะ
พี่แฟรงค์คะ
พี่แฟงมีคนเรียกพี่แฟง
ใครเรียก
พี่พี่แฟรงค์คะ
ครับ
คิดถึงนะครับบอกเลย
คิดถึงนะคะ
ฮะ
เอฟ ซี ค่ะ
ใครอะครับ
หนู F เอฟ ซี พี่ค่ะ
ใครอะครับ
ใครมันถามว่าใคร
เอฟ ซี พี่ค่ะหนูหนูชอบพี่อะค่ะ
อะไรนะครับ
หนูหนูแอบชอบพี่ค่ะ
เฮ้ยพวกมันหรือเปล่า
ไอ้เนิร์ก
ไอ้เนิร์ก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 
ไม่รู้
ว่า
มึงเคลียร์ดิใครอ่ะ
ใครวะ
พี่หนูไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ครับผมแข่งอยู่ครับ มีมีแฟนแล้ว
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้
สู้น้อง
เสียงคุ้นๆน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันวันมึงเอาจะไปจะเพิ่งขั้วสาวมึงสู้ๆไอ้สัตว์โฟกัส
โอเคครับพี่โอเค
ทำได้
พี่ตีพี่ตีพี่ตีผมไม่ผม
พี่
spoil พี่ตีฟังไหม
อะไร
พี่ตีใครไม่รู้เนี่ย
โดนแทงข้างหลังยับอะแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
โอเค
พี่ตี
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเวอร์เลยใช่ปะคือ
เวอร์อะเวอร์รอบนี้เวอร์อะพี่
โอเค
รอบนี้ผมแบบผมฟังแล้วผมเวอร์แทนอะหลังผมอะพี่
โอเค
ผมบอกเลยผมไม่บอกแล้วกัน
อะไรแฟงอะไรมึงจะพูด
แล้วนี่ใครเนี่ยพี่แฟง
ผม
ไม่รู้เนี่ยมาบอกชอบกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวบ้านกูจะแตก
เอาแก๊งเอาแก๊งไปเอาแก๊งไปเอาแก๊งไป
ที่รักแมน
ไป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 ไม่ต้องโฟกัสนี่
ดูปากมึงนี่
พี่ตีเสร็จแล้วเหรอพี่บ้า
เออเออเดี๋ยวไปตามดูเออ
ใช่เหรอ
ปากมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยได้ไหมคะ
โอ้ยเออ
อ๋อเอาไปดีพี่
อันนี้ใครครับเนี่ยประชาชนเขาไม่ให้ดูไม่หรอ
พี่หนูไม่มีรถอ่ะ
เอ้ยพี่มีรถเอารถไหมเอารถพี่ไปดีกว่าไป
ตี เอส เอ็ม ดี สี่โมง ดี เจ เค สี่ทุ่ม
เดี๋ยวคุณพิงเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ชื่ออะไรอะคะ ขอเบอร์ได้ไหม
ไม่ได้ ไปไปซะน้องไปหาอย่าหาทำอีก
ขอกุญแจด้วยได้ไหมอะ
โอ้ย
นี่เรามันรู้
มันรู้แน่ไอ้เหี้ยตีอะ
เอารถไปเลยน้อง
แก้ไขไปได้ไอ้จุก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 เนี่ย
โอ้ไอจุกไอตัวดีเลย
ใช่ไอ้จุกมันรู้เหรอ
เหลือซอสเลยนะก็ให้มันได้ยินเสียงเขามันก็รู้แล้ว
ใช่เหรอ ไอ้จุกรูปอยู่ไปได้ ทำไมกูไม่เห็นชื่อแล้ววะอันนี้ เอาละครับวันนี้มาอยู่กับจุกกู้กู้อีจุกนะครับในการอุ้มฮอตามแล้วหนึ่งลำตามมาสปอตมาเรื่อยๆกุกจู้กู้จุกจะทำยังไงเจอตำรวจหนึ่งคันเหินไปต่อหน้าชนต้นไม้หนึ่งทีเอาละครับตอนนี้จุกกำลังได้ดีตำรวจฮอหนึ่งลำกับตำรวจหนึ่งคันครับไปแล้ววนเวียนไปเรื่อยๆตานี้น่าจะโดนแน่นอนอยู่ในคุกเดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ในคุกโอเคปะตอนไปโดนจับ เราโดนจับกัน อุ้ยขับตึงเหมือนกันนะเนี่ยไอจุกเนี่ย ไปหนึ่งยางไปขับอย่างเงี้ย
หน้าตึงเลย
ไปหนึ่งยางไปขับโคตรโง่เลยสัตว์ มึงเจอตำรวจเขาเจอตำรวจเขาห้ามตึกแซกแบบนี้กันนะไอ้โง่เอ้ยมึงต้องขับเลี้ยวไปเลย ไอ้เหี้ยตีโค้งกว้างเป็นกิโลนะนะ ไอ้เหี้ย
ว่าเกม
เหลืออะไรอ่ะ อุ้ยขับตึงอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้เหี้ยนี้ขับรถเก่ง เย็ด เย็ด ทำไง เย็ดเอาแล้วนี่เจออาวันไอ้สัตว์เจออาวัน จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เอาแล้วนี่เจออาวัน อะไรนะน้องเขียนว่าอะไรนะ
เอาเอฟเอ็นด้วยไหมพี่
ตัวไหนนะขอส่งรูปมาให้ดูหน่อยแจ็คพิมพ์พิมพ์จอนะ
ไหนๆก็ฟูเยอรมันละ
ไหนแจ็คพิมพ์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 ฝั่งนี้เลยตัวไหนอะ เอฟเอ็นแบกเหรอเอฟเอ็นแบกเหรอ ขอปีไหนปีไหนถามดิน้องจะปล่อยให้หรอเนี่ยไอ้เหี้ยของจริงว่ะใจดีชิบหาย เจอจะกราบตีนงามๆเลย ไอ้เหี้ยน้องขายให้ด้วยว่ะโคตรใจดีอ่ะ ไอคอนบวกแปดหรอน้องมันมีเหรอ กูจะเอาตังค์ไหนซื้อไอ้สัตว์ กูจะเอาตังค์ไหนซื้อไอ้เหี้ย ควาย ไอคอนบวกแปดกูจะเอาตังค์ไหน ขายราคาทุนก็ว่าไอ้เหี้ยราคาทุนกูบอกให้เลยนะน้องอ่ะ กูว่าทำตลาดพังอ่ะ น่าจะเป็นคนแรกๆเห็นเขาพูดอยู่นะน่าจะเป็นคนแรกๆที่ซื้อของซื้อราคาราคานักเตะที่แพงมากๆอ่ะราคาทุนเขาว่าเท่าไหร่นะกี่แสน ในเกมห้าล้านล้านโอ้โหไอ้เหี้ย
เจ เค โดนจับด้วย
เออถ้าเอาตังค์ที่ไปเติมแล้วเกลือๆซื้อได้อยู่ไอ้เหี้ย น้องเขาไปเล่นทีมอะไรอ่ะ เขาเลยมีอ่ะเขาไปทำเขาไปทำไบเยิร์นเหรอ เขาน้องน้องเขาเคยทำไบเยิร์นเหรอ อ๋อฟูลไบเยิร์นตอนนี้น้องเขาไม่ได้ทำแล้วมั้ง น้องเขามีซานงซาเน่ด้วยไงเขามาให้ผมแล้วเขาน่าจะไปทำอย่างอื่นปะ อุ้ยจุกมันขับตึงนะเนี่ย ไอ้เหี้ยจุกหกดาวที่รัก
มันเริ่มลกแล้ว
เออเฮ้ยมันขับเก่งดูดิมันขับเก่งนะเว้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ไม่ได้กระจอกนะคนอื่นชอบว่ามันเห็นมันตลกไงดูดิมันก็เก่งนะเว้ย
มันกำลังโชว์
ไอ้เหี้ยมันเก่งนะเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยห้าดาวแล้วเนี่ย ตำรวจอีกคันว่าฮอนดูดูฮอมันจะชนอยู่แล้วมึงเห็นฮอปะมึงดูดิ มึงดูฮอมันดิ ไอ้เหี้ยฮอมันขับแบบบ้าแบบบ้ามากอะฮอประเทศเราอะ ไปแล้วหนึ่งยางจุกเลย เดินเข่าแล้วถ่วงเวลาละ รู้แล้วว่าเกม ตำรวจชนเทคสอง
ทำอะไรไหมครับ
ลงเนินทำเลยครับแต่ขวาหน้าแตกนะ ขวาหน้ากับซ้ายหลังขวาหน้ากับซ้ายหลัง
ไอคอนครับนั่นไง ไอ้เหี้ยไอคอนครับ ดูดิ ถามราคาผมจะไม่บอกนะว่าเท่าไหร่ ผมจะไม่บอกผมจะไม่บอกว่าเท่าไหร่ ราคาทุนน้องมันซื้อมาเท่าไหร่วะ สองแสนใช่เหรอ เท่าไหร่ดีผมถามอยู่เท่าไหร่ดี
ต้องสอนอ
โอ้โห
ไอ้หอชน
ใช่เหรอมันชนได้ด้วยเหรอ หอมันชนได้ด้วยเหรอ
มาซ่อมตัวเลยหอชนเถอะ หรือไม่ไม่ได้ เฮ้ยหอชนด้วย
โอ้โหที่รักเอาไหม
นอกจากผมมึงกูต้องโกนหมอยมึงด้วยเหรอเนี่ย